มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา เปิด2สินเชื่อใหม่ของธกสครับสานฝันสร้างอาชีพ ให้กับพี่น้องเกษตรกรสามารถกู้ได้รายละบ่เกิน 100,000 บาท สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้มาพบมาพ้อกันในวันพฤหัสที่1กรกฎาคม 2564กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า มื้อนี้ก็ถือเป็นว่าเป็นมื้อดีอีกมื้อหนึงนะครับพี่น้องครับ ซึ่งทางรัฐบาลจะมีการออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 64ดังนั้นแล้ว ขอให้พี่น้อง FC นะครับ ที่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว โชคดีร่ำร่ำรวยๆมั่นๆกันในมื้อนี้ครับช่วงเย็นช่วงบ่ายกันทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับผมมีข้อมูลข่าวสารจากทางธกสมาฝากพี่ฝากน้อง ซึ่งทางธกสครับเป็นปล่อยสินเชื่อสร้างฝันสร้างอาชีพ ให้กู้รายละบ่เกิน 100,000 บาทซอยพี่น้องเกษตรกรและครอบครัว พร้อมสินเชื่อโครงการสินเชื่อนวัตกรรมดี มีเงินทุน สนับสนุน Smart Farmer นายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกสนะครับเพิ่นได้กล่าวว่า จากสภาวะเศรษฐกิจ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในปัจจุบัน เฮ็ดให้พี่น้องประชาชนบางส่วนขาดรายได้และบ่สามารถประกอบอาชีพเดิมของตนเองได้ธกส จึงได้เปิดสินเชื่อตัวใหม่มีดังนี้ครับ 1. สินเชื่อสร้างฝันสร้างอาชีพ วงเงินรวม 30,000 ล้านบาท วัตถุประสงค์ในการปล่อยกู้ เพื่อนำเป็นค่าใช้จ่าย หรือค่าลงทุนในการเริ่มต้นประกอบอาชีพ สนับสนุนการสร้างงานสร้างอาชีพ ในชุมชน เมืองและภาคชนบท ผ่านโครงการสินเชื่อสร้างฝันสร้างอาชีพ สำหรับคุณสมบัติของผู้กู้ครับต้องเป็นเกษตรกรทายาทเกษตรกร บุคคลในครัวเรือนเป็นเกษตรกร หรือบุคคลทั่วไป ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่มีแผนในการประกอบอาชีพเกษตร หรือประกอบอาชีพการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรืออาชีพนอกภาคการเกษตร หรืออาชีพที่มีลักษณะเป็นการลงทุนค้าขายเพื่อเลี้ยงชีพในครัวเรือน ซึ่งใช้เงินบ่หลายนัก วงเงินปล่อยกู้ครับ กู้บ่เกิน 100,000 บาทต่อราย การคิดอัตราดอกเบี้ย กรณีกู้เป็นค่าใช้จ่ายคิดดอกเบี้ย 4% ต่อปี ระยะเวลาชำระคืนบ่เกิน 12 เดือน พิเศษก็บ่เกิน 18 เดือน นับจากมื้อกู้ กรณีเป็นค่าลงทุนครับปีที่1ถึง3คิดดอกเบี้ย 4% ต่อปี ปีที่4ถึง5อัตราดอกเบี้ย MRR ปัจจุบันนะครับปัจจุบันก็คือ MRR เท่ากับร้อยละ 6.5 ต่อปี กำหนดระยะเวลาชำระคืนบ่เกิน5ปีโดยปลอดชำระเงินต้นนะครับ2ปีแรกแต่ยังต้องชำระดอกเบี้ย 2 โครงการสินเชื่อวัฒนกรรมดีมีเงินทุนวงเงินรวม 60,000 ล้านบาท วัตถุประสงค์ในการปล่อยกู้เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรและบุคคลทั่วไปที่มีแนวคิดในการประกอบอาชีพการเกษตรหรือนอกภาคการเกษตรที่ใช้วัฒนกรรมเทคโนโลยีในลักษณะ Smart Farmer โดยนำเอาความรู้ความสามารถทักษะแนวคิดและวิธีการเทคโนโลยีเครื่องมืออุปกรณ์หรือแนวทางในการปฏิบัติตลอดจนภูมิปัญญาชาวบ้านมาใส่ในการประกอบอาชีพเกษตรกรหรือนอกภาคการเกษตร หรือต่อยอดธุรกิจที่ดำเนินการอยู่เป็นการสร้างรายได้หรือฟื้นฟูธุรกิจให้ดำเนินต่อไปได้ สำหรับคุณสมบัติของผู้กู้ครับต้องเป็นเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปที่มีการจัดทำแผนงานหรือแผนธุรกิจที่ชัดเจนมีทักษะและประสบการณ์ในการประกอบอาชีพนั้นๆรวมถึงมีแนวคิดในการใส่นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีหรือได้รับการศึกษาหรือฝึกอบรมจากส่วนงานทั้งของภาครัฐหรือเอกชน วงเงินให้กู้ตามความจำเป็นตามแผนการประกอบอาชีพหรือแผนธุรกิจ การคิดอัตราดอกเบี้ยครับ กรณีกู้เป็นค่าใช้จ่ายอัตราดอกเบี้ย 4% ต่อปี กำหนดระยะเวลาชำระคืนบ่เกิน12เดือนพิเศษกับบ่เกิน18เดือนนับจากมื้อกู้ กรณีเป็นค่าลงทุนครับปีที่1ถึง3อัตราดอกเบี้ย 4% ต่อปี ปีที่4เป็นต้นไปอัตราดอกเบี้ย MRR นะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ย MRR ก็เท่ากับร้อยละ 6.5 ต่อปีเช่นเดียวกัน กำหนดระยะเวลาชำระคืนบ่เกิน10ปีปลอดชำระเงินต้น3ปีแรกแต่ยังต้องชำระดอกเบี้ย ทั้งนี้ครับ ระยะเวลาจ่ายเงินกู้ทั้งสองโครงการตั้งแต่วันที่1กรกฎาคม64ขึ้นมื้อนี้ครับถึง31มีนาคม2567และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการขอรับบริการสินเชื่อผู้ที่สนใจครับสามารถแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อได้ผ่านช่องทาง LINE Official BAAC Farmery และรับนัดหมายผ่าน SMS เพื่อจัดทำสัญญาต่อไป หรือติดต่อได้ที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรมาได้ที่ call center 02 555 0555 02 555 0555 นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากทางธกส.ครับที่ได้เปิด2สินเชื่อให้กับพี่น้องที่สนใจนะครับนำเงินตัวนี้มาลงทุนในภาคการเกษตรนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธกส.นะครับหรือว่าสิโทรไปก่อนที่เบอร์ call center ที่ผมได้อ่านไปข้างต้นนะครับหากพ่อพี่น้องสนใจก็อย่าลืมนะครับสำหรับโครงการสินเชื่อของธกส.
สำหรับพี่น้องนะครับเมื่อคลิปนี้แล้วครับแต่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมกติฟ้านำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ